อิติมันโตชติมันโตวันนวันโตสัสเซโนธรรมนาพิกามงพิกุลังสมิติงวะนังสมานาหมาสมานามนุสสามนุสสุตธรรคิดถาปัทุสิกาโควะโคมโนปัทุสิกาถากโคหะรโยเทวะโยเยจารุยตาววสินโนปะรคามหาปะรคาโคเทวายสัสเซโนทัสสิเดรสท t กาย a สัพเพนะตาวันนิโนติมันโตชติมันโตวันนวันโตสัสเซโนธรรมนาพิกามงพิกุลังสมิติงวะนังสุกกัลลุมหารุณาภเวกานาสาสาโอทาตักไคหาปามกขา ภูเทวาวิจักขณาสถานมัตตาหาลกชาไมสกาจายัสัช e like so ินโนธนายังอาคาปัญญโนยธิสาบิว so ัสติทัสเศเททัสสะถากายาสเพนะต่วันนี้นนติมันโตชุติมันโตวันามันโตสัชินโนธรรมนาภิกามุวิภกุณังสมิจึงวันังเขมิยะตุจิตายามากาตะกาจายัสัชินโนสัมพิตการามาเสรษฐาชตินามาจะอาสวานิมานาลติโนอาคูอาถาคูปารณีมิตาทัสเศเททัสสะถากายาสเพนะต่วันนี้นนติมันโตชุติมันโตวันามันโตสัชินโนธรรมนาภิกามุตมุงวิกุณังสมิจึงวันัง สัตเตเตเทวานิกายาสเพนะแต่วันนี้นโนนามันวายนะคันฉงเยจันเยสัติสาสาปวุธาชาติมักคีรังโอคาตินนามนาสวังทัคเขมมคาตาลังนาคังจัทธวสิตาติตังสุภามาปรมัตโตจะปุตไตติมัตโตสาสนากุมาโรติโสจาสอบคาสมาติจิวังสาสัพพามาโลกามังมหาภามาทิติทติอุปปันโนกชุตติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทัศเสตษฐาอิสลาภู ปจเจกับวัสวัตินโนเตสนจะมชตวาคาหาริโตปริวาริโตเตจัสเพเพิกันเดสินเทเทเวสพัมเกเมมาลเสนาพิกามิปันสาการหาสมาธิยังเอถาคณาธาพนธาราเคนาพนธามาทวสมันตาปริวาเลรรมาวมมจิถาโกจินังอิติตาธรมาเสนกันหาเสนาไปสสีปนินาตรมาหจัสรังกตวานาเพระวังยถาปุสโผเมโข ธนายันโตสวิชโพธะโสปจุทาวติสังกุโตสยังวเสตันจัสมพังพิญญายาวะวิขิตวานาจักุมาตโตมัตยุสธาสาวเกสสเนระเตมาลเสนาภิกันตาเตวิชนะถาภิโกเตจะอาตัปามักระงสุตวธาเพื่อศาสานังวิตาราเคหิตปกามงเนสังโลมามปีชฉยงสเพวิวิชิตาสังฆามาพญาตีตายัสสินนมทันติสาบุเตหิสาวกตาเตชเนสุตาติ บทส่วนมังคลาสุตังเกษวนาจะาพารานางปันติตานางจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตามังคลามุตตมังปฏิรูปะเทสวาโสจะปุเพจัากตะปุญญาตาอัตตะสัมมาปณิทิจะเอตามังคลามุตตมังพาหูสัจจานจสิปัญจวินัยโยจ่สุขีกิตโตสุภาษิตาจะายาวจะเอตามังคลามุตตมังมาตาปิตุปัฏฐานังปุตตธาลัสสังโฆอนากุลาจะกรรมตาเอตามังคลามุตตมัง ทานนัตจะธรรมจริยาจะยาตักการนันจสังโหอนาวัชานิกามานิเอตัมมังคารมุตมังอารติวิรติปาปามัชาปานาจะสัญญโมอัปปะมาโทจ่าทมเมโสเอตัมมังคารมุตมังคารโวจานิวาโตจ่าสันตุธิจักตันยุตตากาเลนะธรรมสวนังเอตัมมังคารมุตตัง ขันติจะโสวจัสตาสตานันจัทัสนกากะเลนะธรรมะสากชะฉาเอตัมังคารมุตตะมังตะโปจพัพามะจาริยตจาริยรสจานัทัสนานิพานาสชิกิริยาจาเอตัมมังคารมุตตะมังพุทธะโลกาธรรมเหิจิตตังยสานกรรมเียโสกรรมวิรชังเขมังเอตัมมังคารมุตตมังเอตตาทิสานิกัตตวานะสัพพัทธมะปาราชิตาสัพพัธทธโสถินครันติตันเตสังมังคารมุตตมันติ บทส่วนรัตนาปริญญากริจีวิตังอิทาวะหูลังวาสะเคสุวายังรัตนาปริญตังนโนสมังาธิตถาคตในอิทามปีพุเทรัตนาปริญตายเตนะสะเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมาตต์ปริญตังยัทัสคาสกยมุนีสมาหิตตนะเตนะธรรมเมนะสมาธิกินจีธรรมปีธรรมเมรัตนาปริญตายเตนะสะเจนะสุวัติโหตุ ยำพุธทธเศถโปลิวนะยีสุดติงสมาธิมานันตาริกัญญาม,มหขุสมาธินาตาเตนะสมนวิชติธรรมปีธรรมยรตนาป,ปนีต,ยตนายด้นัสเจนะสุวธีโหตุเยปุขละอาฏฐสตังปสันถาจตาริยตานิยุคานิโหนติเตทะขิเนยาสุขัตตัสสะสวะไยเดสุทินานิมาภารานิธรรมปีสังเครรตนาปนีต,ยตนายด้นัสเจนะสุวธีโหตุ เยสุปายุตามนัสสาทันเหนานิกามิโนโคตมาสาสนาหีเตปฏิปตามาตาวิไคหาลธามุธานิพุติงพุชามนายทำปีสังเคลัตนังปนิายเตนะสะเจนะสุวัติโหตุขีนางปุรานังนวังนัตถีสัมภวังวิรัตตะกิตายติเกผวัสมิงเตขีนะพิชาวิรุณีิฉันทานิปันติเทรายะฐายัมปาทิโอยทำปีสังเคลัตนังปนิายเตนะสะเจนะสุวัติโหตุ บทสวดธรรมบทสวดสวัสดิ์ตาฮาเวชิตัังเสยโยยาจจยังอิตะลาประชาอตตะทันตัสสะโปสสานิจังสัญญาตะจาริโนเนวะเทวนาคันโพนามาร o s พพมุนาชิตตังอปาชิตตังก่ายิีลาตถาลูปัสสะชันตุโนบทสวดเกศปุตสูตรพาสิตามิถังเตนะภะควตาชนะตาปัสตาละหตาสัมมาสัมพุทเทนะ เอถาตุมเหมานุสาเวนะมาปารัมมะปาลายะมาอิติกรายมาปิตะกะสัมปธาเนนะมาตักกะเหตุตุมานายะคะเหนะมาอากาละปาริวิตเกนะมาทิตินิชานขันติยามาปภารุปตายะมาสมาโนโนนคาลุยะถาตุเมเห,เหอตตานาวชาเนเยะไถาเมธรมากุาลาัยเมธรมาสาวชาัชัยเมธรรมาวิญุคลาหิตาอิเมธรรมา สมาตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตติยถา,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 าตุเมเหปะชาเหยยาถายถาตุตุมเหอตะนาวชาเนยยาถาอิเมธรรมากุสไลเมธรรมานาวะชายเมธรรมาวินยุปะสันถาอิเมธรรมาสามัตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตติยถาตุเมเหอุปะสัมปชะวิหะเลยยาถาติ บทสวดอุปเนยสูตรอุปนิยติชีวิตะมะปามายงฉลูปานิตาสานสันติตานาเอตังพยังมารณีเปขามโนปุญญานิกายิราธาสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตะมะปามายังฉลูปานิตาสานสันติตานาเอตังพยังมารณีเปขามโนโลกามิสัง ปชาเหตุสันติเปโโยทะกายนะสั่งยโมวาจายาอุทาเจรสสตาตัสเปตัสตส,สุขายาโหติยังชีวามานโนปักกะโรติปุญ,ญังธรรมโมหเวรคติธรรมจาริงธรรมโมสุจิโนสุขะมาวหาติเอสานิสังสาาโสธรรมเเมสุจิเนนะทุกขติงคันชติธรรมจารีสเพสังคารานิจาิียาถาปัญญายาปสสตรนานิทิปฏิทุเขาสามโควิสุิยา สัพเพสังฆราทุกขาติยถาปัญญายปสติยานิพินธิทุเขสัมโอยสุทิยาสัพเพทำมานตตาติยถาปัญญายปสติยานิพินธิทุกเขสัมโคยสุทิยาอดสุรปันนักชาดอกปันนักถามนเมเกทุกตียังอาหูสักกิกาเอตะทัญญาเมธาวีตังคันเหยีปันกัางพาหุงเวสนังยันติปับผาตานิวนานิจะาอารามาลุขาเจตายานิ มนุษย์สายาตัดชิตาเนตังโขสาังเขมังเนตังสานามุตมะเนตังสานามาคามาสะพทุขัปมมุจติโยจะพผู้ท่านจะธรรมจะสังฆจะสารังคโตจตาริยระยะสัจจะนิสัมบปัญญายปสติทุกขังทุกขับสมุปปาทางทุขัจจาติกามังอริยจะอัดฐางขีกลงทุกขูปะสะมะคามินังเอตังโขสารังเขมังเอตังสานามุตมะเอตังสานามาคามาสะพทุขัปมมุจติ บทสวดพระเทวตักคาถาอตีตังนาวะคามยานาปฏิกังเขียนะคตาบุคคลไม่ครความนึงถึงสิ่งนี้โวงแล้วไม่คนว่าหวังสิ่งนี้ยังมาไม่ถึงยถาตีัำปายินันตังอบปันตันจันะครตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอะไรไปแล้วสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอยังไม่ถึงปัจปัจุปันนันจะยโยธรรมังตถาตาาวิปัสสติสังหิรังสสารกุปังตังวิธามนุพยเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแงี้ไม่คันแค้นในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเรื่ อาเชวากิจจะมาตับปังโกชัญญามานังสุเวพึงนังความเพียรเสนาวันนี้แหละใครแล้จะรู้ความตายในวันพูดนะฮิโนสังฆานันเตนนะมำาเสน่านะมัจนาเพราะว่าความบาดเพียนกับมัจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหารีมาตาปิงอโหรตามาตันิตาตัง,ตงวเวยพัเตกัลโตติสันตโตติคเตมูนิติรามู้นีผู้สงบย่อมเรียบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกิดขานักกลางวันและกลางคืนนะั่นแหละว่าผู้มีราตรีหนึ่งจเจริญแล้วก็ตาชนีแล บทสวดปินหาปัจเวคณาปาทาชาาธำโมหิชนังอะะติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วมผลความแก่ไปไม่ได้พยาทีธรโมหิพญาธิงะติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วมผลความเจ็บไข้ไปไม่ได้มาราณ์รโมหิมารังอะระติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วมผลความตายไปไม่ได้สัพเพิมปิเยหิมานาปหินานาภาวะวินาภาวะลาจาระเว้นปัญต่างคือว่าเราจะต้องได้พระพจากของักขอนเจริญใจทั้งหลายนะปวงกรรมมัสโกหิกรรมมทธยโโทกรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสาโน เรามีการเป็นของของตนมีการเป็นผู้ให้ผลมีการเป็นดันเกิดมีการเป็นผู้อิตามมีการเป็นที่เพื่ออาศัยยัางกรรมังกริสันมีกิริยานังวาปะปางวาตาสะทายาทพวิสามีเราทํากรรมใดไว้เป็นบุหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะได้รับของจะได้รับผลของกรรมนั้นนั้นสืบไปเอวังงามหีหีฮีอาินหัาปัจเจเวคิดต่ฟังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด บสทสดเทวตาอุโยชนคคะคาถาทุกขปตาจนีทุกขาพยาปตาจนีพยาโสกปตาจนีโสกาขนตุสเพรบีปนิโนยตาวตาจามิสัมบาังปุญญาสะมาลังสเพเดวนันโมทันตุสะปสมัมปติสิฏิยาทานังขันตุสัทถายาสีลังและขันตุสะัะตาภาวนาพิราตาขนตุขันฉันตุเทวตา,ตาคาถาสเพพุทธาภรปรตาปจิกาันจายังพลังอาหารตานันจายเตเชนะรักขันพันธามิสัพปรสูบทสดเทวตาปฏิทานคาถาหันธรรมยามปฏิทานาคายปณะนามัเซ ยาเทวตาสันติวิหารวิหาราวชนีทูเปคะเลโพดินคะเลติงติงตาธรรมาทาเนนภวันตูปุชิตาสถิ์กะโลนเตทะวิหารามันทะเลเทราจามัชานวมกาจาพิฆวสารามิกาธนาปฏิอุปาสกาฆ่ามาจเทสานิขมาจไอสราสัปปานะภูตาสุกิตาภวันตุเตชราปูชาเยปิจันทัสัมภวสังเสทชาตาธาวปปาติกานิยญาณิกังธรรมมาวรังปฏิจะเตสะเพปิทุกขัสสะกะรันตูสังขยังธาตุ ขีรังสตังธรมโมธรรมัธราจะปุคลาสังโคโหตูสัมโขวะอัถายะจะาอิตายะจะาอามเหระคตุสัทธามโมสเพปิธรรมะเจริญนวุทิงสัมปาปุเนยามะธรรมเมอริยัปะเวสเตบทสวดสัพพะปฏิทานคธฐานธรรมยมปฏิทานคธโยพะนามเสปุญยสสิธานิกะ ัสสยาน,านยานัญญานิกัตานิเมขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดมีเตสันจาพาคิโนโหนตุสตตานันตาปะมานาาและแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วเยปิยาคุณนวันตาจะไม่หัางมาตาปิตาทโยคือชนเราใดเป็นที่เราผู้มีคนมีบรรดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นทิฐาเมจาญาติทิทาวะอันเยมชตาเวลินโนที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นแลสัตว์ ทั้งหลายอื่นที่เป็นการสตราตินทันติโลกสมิงเต้พูมมาจาตัตุโยนิกาและมีเวรตั้งกันอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกัมนาสีปัจเจก,กกะจะตุโวกาลาสังสารันตาภาวะภเวมีขันท่าแรกขันหนึ่งและขันสีนท้องเทียอยู่ในพบน้อยและพบใหญ่ยาตังเยปฏิทานาเมสัตรเหล่าได้ทราบแห่งการไดให้เสริมของข้าพเจ้าและอนุโมทันตุเตสยังจิเยจีมังนับประชานันตีขอสัตว์เหล่านะั้นจงอนุโมทนานเองเถิดก็สัตวรร์เหล่าใดย่อมไม่ทราบ การให้ส่วนบุญขอจะของข้าพเจ้านี้เทวาเทสานิเวทยงขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นมยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุตุนาเหตุเพราะเหตุคือนอนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้รรบสเพสตาสตาหนตุสเวราสุขาชีวินก เขมาปะาทันจะปรับปนตุเตสาสาสิจะตังสุภาขอสัตว์ทั้งปงจนอมีเวนอยู่เป็นสุขเสมอเถิดแลจงถึงคาอ่านเกษมเถิดขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเถิดด้วยนภาพแห่งสัจจะดิฐานอนุภาพแห่งความเมตตาในสงฆ์แห่งการบูชาพระรัตนนาใจด้วยการสาธยายบทสวมนต์พระสูตรพระปริเละพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแต่ข้าพเจ้าขอพ้นจากทุกภัยน้ำพนขอข้าพเจ้าเจริญนั่งทางวทานธรรมขอถวยเทวดาทั้งหลายบดอนุโมทนาในการสวดสาธยายโมและธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุมวธนาและปวดอนนายพรให้แก่ข้าพเจา้าแล้ววตถจะผูกมงคลพระกิ่งพลิีพินาโดยมวยที่สมเด็จพระยาณสาบบังวรวัดวรววิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามถึงสร้างขึ้นท,ทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยนด้วยในพระแห่งประ,ประปริตและทำมงคลในพระราขาต่างๆขอจงสำเร็จสรรพสิทธุประการเทิ